รับส่งผู้โดยสารหาดเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วใช้ในการสารและเตรียมสิ่งของสมัครการออกการโดยสารผ่านสถานีที่1ครับ
โอเคมาครับรถเร็วที่108จากเด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพมหานครครับ สำหรับ108นี้ออกมาไปแล้วไปจอดที่ชุมแสงบางลำโพ นครสวรรค์บ้านตาคีลพบุรีภาชีอยุธยารังสิตบางบริกากรุงเทพอภิวัฒน์ครับ วันนี้นะต่อไม่ได้ C103 นะครับจำได้ ก็อยากจบคลิป108แล้วผมจะถ่ายวิดีโอว่า รถทัวร์เมแตกอาการเป็นไงบ้างนะครับพุ่งชนในบ้านอะไรเนี่ย บ้านก็เสียหายมากนะครับมา เฮ้ยผมก็เบื่ออยู่บ้านไหนไม่รู้ว่าอยากจะไปไหนดีบริษัทเดินทางใช้รถไฟเนี่ยก็ เดี๋ยววันนี้ไปอาจจะไปเชียงใหม่ก็ได้ ลองดูก่อนว่าผมจะขึ้นที่บางนาอาจจะไม่ขึ้นเด่นชัยผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ถ้าไม่ขึ้นเด่นชัยก็นั่งรถเร็วกองหนึ่งจากเนี้ยจากบางนาไปเด่นชัยเนี่ย <coughs> ก็วันนี้ประชาชนก็เขาก็นอนแล้วนะครับประชาชนที่อยู่ในบ้านนะ ก็มีพวกคนที่ยังไม่นอนนะเหมือนผมนะยังไม่นอนเหมือนกัน มา ก็เดี๋ยวดูขอดูนาฬิกาแป๊บนึงนะ ห้าทุ่ม51แล้วนะครับ โอ้ ไม่มีขบวนเก้าที่จะมานี่นะหนึ่งเอ็นรถเร็วอ่ะ108 <coughs> วันนี้รู้สึกว่าบางนาอากาศเย็นนะครับ ถ้าช่วงเที่ยงอากาศมันร้อน มา มาแล้ว108อันต้อม มา ระวังรถนะระวังรถนะผู้โดยสาร ไอ้นาย108ที่จนจบคลิปนะครับมาเดี๋ยวจะถ่าย ที่รถเมล์ ที่รถทัวร์แม่แตก อันต้อมที่150อ้าว
ที่นี่ครับบางมูลนากที่สถานีบางมูลนากโดยสารไม่เข้าแต่จะโดยสารบางมูลนากขอตรวจสอบสิ่งของสมาคารการลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่สองทางสลาที่1รถเชิญสลาที่108รับส่งผู้โดยสารในเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วขึ้นจากสถานที่นั่งบนขบวนรถเรียบร้อยเลยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้บอกไอบางมูลนากไปแล้วจะส่งผู้โดยสารในสถานีชุมแสงบางนาโพ นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปครับ
อยากมารถไฟเวลาเรียนหนังสือก่อนเถอะ
ทำไมวันนั้นน่ะด่าผมทำไมอะไม่ถ่ายผม
เฮ้ย บางหน้าครับ มันติดพนักงาน เขามีสิทธิ์ไม่ให้ถ่ายนะมันมีพรบคอมพิวเตอร์นะ
อ๋อไม่ใช่หรอกวันนั้นน่ะผมถ่ายบางนาผมถ่ายที่ประจำ
ก็ผมไม่รู้ว่ามันติดพนักงานอ่ะ
อ๋อเหรอ
พรบคุ้มครองส่วนบุคคล
ติดพนักงาน
เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เอาลงนะพูดให้ฟังผมก็ไม่ได้ด่าเขา
ผมถ่าย ผม
พูดเขาพูดฟัง
ผมถ่ายแค่ในตู้โดยสาร ถ่ายแค่ในตู้โดยสารตู้เดียว
ก็ เนี่ยก็คุณเนี่ยคุณถ่ายเนี่ยคุณติด
อ๋อเหรอ
ถ้าคุณเอาไปลงคุณมีสิทธิ์ฟ้องนะ
อ๋อ
ฟัง
อืม โอเคไปทำมา108ทำไมอะปกติผมผ่าน109ได้ไม่มีคนด่าเลย โอเคไปนำโอเค